ฟุตบอลมาแล้วเจอกันอีกครั้งนะครับกับ อี พี ที่สอง กับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศจากผมมวยหูเมธานะครับจึงช่วงแรกผมมวยหูเมธาวิเคราะห์วิจารณ์มวยหน้าเล่นมวยหน้ารองศึกเพชรยินดีที่เวทีมวยราชดำเนินให้แล้วท่านสามารถติดตามดูย้อนหลังได้กับสี่ช่องทางการติดตามนะครับช่องทางที่หนึ่งเป็น Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่สองเป็นเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่สามเป็น YouTube เมธาเจ็ดสีและช่องทางที่สี่ Instagram เมธาเจ็ดสี สี่ช่องทางสำหรับการติดตามนะครับทุกแพลตฟอร์มการวิเคราะห์การวิจารณ์ทั้งมวยและฟุตบอลนะครับผมเมธาต้องขอบคุณข้อมูลจากกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับสนอกสนใจครับสมัครเข้ากลุ่มกันได้ในกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดนั้นมีข้อมูลมวยหน้าเล่นข้อมูลมวยหน้ารองในกลุ่มและที่สำคัญมีรายเสียงมวยให้ฟังกันทุกวันด้วยมีรายเสียงมวยให้ฟังกันทุกวันด้วยและข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศก็มีนะครับในกลุ่มนะครับสนอกสนใจสมัครเข้ากลุ่มกันได้ครับช่องทางการสมัครอยู่ที่ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างหรือทักแชทมาหาผมเมธานะครับกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดมีดีในด้านของเรื่องมวยและฟุตบอลนะครับอ่ะเราเข้าสู่ในด้านของฟุตบอลหน้าเล่นฟุตบอลหน้ารองประจำวันพฤหัสนะครับที่หนึ่งพฤษภาคมวันนี้ก็จะเป็นวันหยุดพักผ่อนนะครับของหลายๆท่านวันนี้เป็นวันแรงงานแห่งชาติขอให้ทุกท่านจงมีความสุขกับวันหยุดพักผ่อนวันนี้นะครับอ่ะเราเข้าสู่ด้านของฟุตบอลคู่แรกค่ำคืนนี้กันเลยนะครับคู่แรกจะเป็นของฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับรอบรองชนะเลิศหรือรอบสี่ทีมสุดท้ายนะครับนัดแรกจะเป็นการเจอกันกับระหว่างทางเจ้าบ้านแอตเลติกบิลเบาจะเปิดสนามนะครับซานมาเมสบาเรียรับมือทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับยอดทีมแกร่งประเทศอังกฤษนะครับในด้านของฟุตบอลคู่นี้จะเริ่มทำการคิกออฟช่วงเวลาตีสองของบ้านเรานะครับทางเจ้าบ้านทางแอตเลติกบิลเบานั้นเขามีทางอาร์เนสโตครับอันบันเบเด้คุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับส่วนทางแมนยูผู้มาเยือนนั้นก็มีทางรูบินอาโมริมคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับผลงานของทางเจ้าบ้านกับทางบิลเบานั้นนะครับก็มีชนะนะครับสองนะครับแล้วก็เสมอสองแพ้ไปสองครับล่าสุดเป็นฝ่ายชนะทางรัฐพามัดมา หนึ่งศูนย์ นะครับส่วนทางแมนยูนั้นนะครับผลงานนะครับห้านัดหลังสุดยังไม่ชนะใครนะครับแพ้นะครับสองแล้วก็เสมอไปสามล่าสุดเป็นฝ่ายเสมอทางบอลบัตมา หนึ่งหนึ่ง ในด้านของฟุตบอลคู่นี้ราคาเลทครับเปิดที่ทางเจ้าบ้านแอตเลติกบิลเบาเป็นต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับอ่ะข้อมูลเบื้องต้นจะติดติชื่อโค้ชสนามการแข่งขันเวลาการแข่งขันผมมวยหูเมธาแจ้งข้อมูลเบื้องต้นให้แล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเรามาเจาะเรื่องนั้นของรายชื่อนักเตะทั้งสิบเอ็ดตำแหน่งรวมถึงการวางหมากการวางกลยุทธ์ของทางให้โค้ชทั้งสองทีมด้วยว่าได้ใช้กลยุทธ์แผนไหนและอัพนักเตะแผนไหนถ้าพร้อมแล้วตามผมมวยหูเมธากูรูสายกีฬาแห่งวงการมวยและวงการฟุตบอลมาครับสำหรับการจัดทัพครับของทางเจ้าบ้านทางบิลเบาครับไปด้านของวันนี้ครับ line up นักเตะจะเป็นของระบบ สี่ สาม สอง หนึ่ง ผู้รักษาประตูจะเป็นเจ้าบูฮูเลนนะครับอารีเรบาร่ายืนเฝ้าเสากับให้ทางครับบิลเบาเจ้าบ้านสี่ประการหลังแผง back four จะมาทางเจ้าครับออสการ์กับเลมากอสยืนคู่กับทางเจ้าดานี่บีเบียนครับก็จะรับบทบาทเป็นสองเซนเตอร์ฮาล์ฟบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายจะเป็นทางเจ้ายูราอาวาเรสนะครับวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้ารูลินครับเบอร์ซิเซ่นะครับก็เป็นสี่แดนหลังแผง back four ทางเจ้าบ้านทางแอตเลติกบิลเบาครับส่วนทางแผงกองกลางจะเป็นเจ้ามิเกลนะครับยูเรกิสตาครับยืนคู่กับทางเจ้าครับหลุยนะครับเดอกาเรเด้นะครับและทางเจ้าครับอัตุจานี่วิลเลียมครับก็เป็นสามแดนกลางของทางแอตเลติกบิลเบาเจ้าบ้านนะครับวันนี้กองหน้าตัวต่ำจะเป็นเจ้าอูนายนะครับโกเมสตัวที่หนึ่งครับตัวที่สองครับนิโก้วิลเลียมวันนี้หน้าเป้าจะส่งในของทางเจ้ามาริโอครับชานาดีรับบทบาทเป็นหน้าเป้าครับก็เป็นรายชื่อทั้งสิบเอ็ดตำแหน่งครับที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้ของทางเจ้าบ้านทางบิลเบานะครับ ต่อไปเราไปดูความพร้อมของทางผู้มาเยือนก็คือทางแมนยูกันบ้างนะครับสำหรับการจัดทัพของทางแมนยูครับวันนี้ใช้ line up นักเตะครับกลยุทธ์ครับ สี่ สาม สอง หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นทางเจ้าอังเดโอนาน่ายืนเข้าเสาให้ทางแมนยูครับสี่ปราการหลังแผง back four จะเป็นทางเจ้าแกรี่แม็กไบรดาวเตะทีมชาติอังกฤษนะครับยืนคู่กับทางร็อกซอดาวเตะทีมชาติอังกฤษนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายจะเป็นทางเจ้าเลนี่คาโบโรวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้ามุสซี่ดาราคุยนะครับก็เป็นสี่แดนหลังแผง back four ของทางแมนยูค่ำคืนนี้นะครับแผงแดนกลางจะเป็นทางเจ้าคาเซมิโร่ครับดาวเตะทีมชาติบราซิลอยู่คู่กับทางเจ้ามานูเอลนะครับโอเกเต้ครับและทางเจ้าฟาริกนะครับเดอกูนะครับวันนี้ก็เป็นสามแดนกลางของทางแมนยูครับวันนี้กองหน้าตัวต่ำจะเป็นทางเจ้าอเล็กซานโดกานาโซตัวที่หนึ่งนะครับตัวที่สองนะครับบรูโน่เฟร์นันเดสดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสและวันนี้นะไปเป็นทางเจ้ารัฐบัตฮอยลุนนะครับฟุตบอลคู่นี้ครับทัศนมุมมองผมมวยหูเมธาเนี่ยโอ้ในด้านของฟุตบอลนี่ก็ต้องยอมรับว่าคู่ขี้สูสีนะครับทางบิลเบานี่ก็ถือว่าแข่งในบ้านถือว่าได้เปรียบแต่ในด้านของจังหวะนะครับความโชคโชนในของฟุตบอลทั่วยุโรปก็ต้องยกให้ทางแมนยูนะครับฟุตบอลคู่นี้เลยเปิดทางบิลบาต่อครึ่งลูกไม่น่าต่อส่วนตัวผมเมธาให้ลองครับที่ทางแมนยูนะครับและคู่ต่อมาครับไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์วันนี้เปิดบ้านครับเจอกับทางนะครับซีมหมามืดครับก็คือทางโบโรคริมนะครับในด้านของฟุตบอลคู่นี้นะครับบาร์ในด้านของทางสเปอร์ต่ออยู่ที่ราคานะครับลูกครึ่งนะส่วนตัวผมดูว่าหนึ่งลูกมีแน่ลุ้นเม็ดสองนะครับวันนี้จัดไปทางสเปอร์นะครับแล้วก็คู่แรกรองที่ทางนะครับแมนยูนะครับและต่อสเปอร์คู่ที่ต่อมาครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับวันนี้นะครับนอตแฮมฟอเรสต์เจ้าบ้านครับวันนี้เจอกับทางบอร์นมัธฟอเรสต์นี่รู้พื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกวันนี้ครับราคาปอปอจัดไปที่ฟอเรสต์นะครับส่วนด้านของฟุตบอลนะครับนอร์เวย์ครับโรเซนบอร์กวันนี้เจอกับทางนะครับคริสเตียนลุนฟุตบอลคู่นี้จัดไปครับที่ด้านของทางนะครับโรเซนบอร์กนะครับและด้านของคู่ต่อมาครับเป็นด้านของฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับยอร์กาเด้นครับวันนี้เจอทางเชลซีจัดไปเชลซีนะครับแล้วคู่ต่อมาครับวันนี้เรเบติสครับเจอกับทางฟิออเรนติน่าลองที่ทางฟิออเรนติน่านะครับอ่ะวันนี้เท่านี้พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ